มาค่ะน้องๆมาลุ้นกันมาลุ้นกันพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ อันนี้คือฮานอยมัดรวมของเรานะคะ สามารถเล่นหวยหุ้นได้ด้วย หวยหุ้นชุดรวมนะคะเล่นได้ นี่คือทำพิเศษอีกชุดหนึ่งคือ หุ้นชุดรวมโดยเฉพาะของเขานะคะโดยเฉพาะของเขานะคะย้ำ เล่นได้ทุกหุ้นทุกหวย พี่จะไม่ทำพิเศษ แต่ทำอย่างเดียวคืออาจเป็นลาวสตาร์ แล้วก็ ลาวกาชาดนะคะ ที่ไม่เข้าเลขชุดเราเลย วันนี้ไม่เข้าเยอะค่ะไม่เข้าเยอะเลยเนาะ วันนี้รู้สึกว่าไม่เข้าเยอะเลย นะ เนี่ยวันนี้ชุดนี้เข้าเยอะเลยนะจาก83 81อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เราทำคือเล่นพรุ่งนี้ไงคะ มันสูตรเดียวกันแต่คนละเลขที่เราทำได้เนาะ วันนี้ไม่เข้าเยอะนะ มีอะไรมี9ก็ไม่มา9กับ4ไม่มาใช่ไหมคะ น้องๆค่ะ ที่มาก็คือ อะไรอะวันนี้ มี4มาไหมไม่มามา27เนาะ27กัน1 2 7 1ของเราไม่มีเนาะวันนี้เนาะ มา27ก็คิดว่าไม่มาตัวหนึ่งแล้วหรือ2ตัว0ก็มาใช่ไหมคะ ใช่เนาะ โอ้ย อะไรเนี่ยจำไม่ได้สักอย่างหนึ่ง อ่ะเราก็ดูแนวทางของเราต่อไปกันแล้วกันนะคะน้องๆค่ะ อันนี้ชุดฮานอยรวมของเรานะ เนี่ยนี่คือชุด หุ้นรวมของเรานะ ที่ทำพิเศษขึ้นมานะ เพราะว่าเลขนี้จะมาบ่อยมากนะคะหวยหุ้นนะ สังเกตดูนะ วันนี้มาบ่อยเนี่ยคือนี่ มาแทบทุกหวยทุกนั่นเนาะเนี่ยชุดนี้ของวันนี้เนาะ แต่อันนี้จะเป็นของพรุ่งนี้นะ ของพรุ่งนี้นะวันที่2นะคะน้องๆค่ะ เลขนี้โหน่าจะทำได้ตั้งแต่วันนี้เนาะ เข้าดีจังเลยอะเข้าแทบทุกนั่นเลยอะเนี่ย ชุดนี้ อ่ะพรุ่งนี้เราก็จะเอานี่แหละ เดี๋ยวก็มาเนาะปังๆนะคะน้องๆค่ะเนี่ย เอาอย่างนี้กันเฉพาะกิจแพ้ไปพรุ่งนี้นะ เนี่ยตามเด่นเลยเฉพาะกิจไปเลย3 4ค่ะ3 4นะคะน้องๆวันนี้พูดผิดใช่ไหมพูดผิดก็ถูกนะ <laughs> ไม่เข้ามาย้อนเข้ามาดูนะบอกเลยตรงนั้นเลยค่ะ เพราะเราคิดว่าชอบหรือเราคิดว่ามันอาจจะมาก็มาจริงนะคะ กะว่าจะให้27แล้ว ปกติก็พิเศษเนาะ คิดว่า มันยังไงอะมันได้พูดไปแล้วเหมือนจำได้ว่า24เลยอะไรก็ตัดสินใจ24เลยที่ไหนได้บอก49เนาะเข้ามาดูนะ49ดีนะที่บอกใหม่ว่า224ถ้ายิง27โห3เด้งเลยค่ะ3เด้งเลยเนาะ พี่น่าจะเอามาจาก เฉพาะกิจถ้าเฉพาะกิจไม่เข้าจะเข้าพิเศษนะคะสังเกตดูนะ จะเข้าพิเศษทั้ง2ตัวเลย ถ้าเกิดไม่เข้า เฉพาะกิจนะสังเกตมาหลายวันเหมือนกัน มาเรื่อยๆค่ะจะเป็นอย่างนี้นะหวยชุดนี้นะ เนี่ยชุดฮานอยของเราเนี่ย ถ้าพิเศษไม่เข้าเข้าตัวหนึ่งหรืออะไรเนี่ยเขาจะมาเข้าหมดเลยนะปกติพิเศษหรือปกตินี่สองอันเนี้ย แล้วต่อมาเราก็เลือกเล่นละ จากปกติก็มา VIP นะคะก็เลือกเล่นละก็ต้องเลือกเล่นน่ะเนาะ ก็ต้องดูพรุ่งนี้ยังไม่แน่เลยนะ2ชุดเนี่ยจะบอกตามนี้นะคะ เพราะว่า มันแต้มเท่ากันไม่อยากจะทิ้งค่ะอันนี้เอาเป็นชุด หวยหุ้นแล้วกันใครอยากเล่นนี้ก็ได้นะคะเล่นนี้ก็ได้ทั้ง2ชุดเลยได้เพราะคิดว่าต้องเข้าทั้ง2ชุดนั่นแหละ เพราะหวยบนล่างมันมีตั้ง 4-5 ตัวนะคะน้องๆนะ ที่เราทำมามันจะเข้ามาชุดหนึ่งทั้งหมดเลย คงยากค่ะเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เนาะ เนี่ย แต่เนี่ยคือชุดรวมหวยหุ้นนะที่พี่ทำให้นะเป็นพิเศษนะ อันนี้ของฮานอยมัดรวมวันนี้ไม่ค่อยเข้าค่ะบอกตรงเลยว่า แบบไอ้เลขอย่างอื่นนะแต่อันนี้ก็เข้านะฮานอยของเขาเข้านะ เนาะ พิเศษน่ะ2เด้งเลยเนาะพิเศษน่ะเข้า227เนาะ27เนาะตัวเจาะตัวไอ้นั่น แล้วต่อมาก็โอ้ยเลขอะไรก็ไม่รู้พอเราไม่มีเขาก็มา ไม่เด่นก็มา แต่เนี่ยกลับทำได้ทิ้งไปก็เสียดายว่าจะไม่เอานะ8เพราะว่า2วันละ แต่6นี่อยากได้แต่6นี่ใส่นี่ เป็นหวยหุ้นนะ เราจะเล่นเป็นนี่ก็ได้ค่ะเนี่ยจะเล่นชุดนี้หรือชุดนี้ก็ได้นะ เพราะไม่ต่างกันเลยก็แค่3กับ8เนาะ3กับ8อันนี้2กับ6เนาะที่ไม่นั่นกันแค่2เราสลับกันเล่นก็ได้นี่ แต่รอบเฉพาะกิจให้ไป3 4นะคะ3 4นะ แต่พอรอบปกติรอบพิเศษเราค่อยมาดูกันอันนี้เฉพาะกิจนะพูดอะไรเนี่ย พูดถูกปะเนี่ย พูดไปพูดมาเนาะ อันนี้ฮานอยมัดรวมนะคะอันนี้ฮานอยมัดรวม3ตัวให้น้องๆไปจับเอานะคะมันไม่ยากเลยเนี่ยแค่จับเนี่ย มี10ชุดเนี่ยเราก็เล่นไป0 1 3เลยสลับกันไปมาเนี่ยได้10ชุดเนี่ย บาทหนึ่งอะชุดละบาทเนี่ยก็ได้ไปละ เนาะ แอปไหนเขาให้เยอะก็ได้ตามนั้นนะคะน้องๆค่ะเนี่ยมันไม่ยากเลยหวยหุ้นเหมือนกันเนี่ย เราสังเกตได้เลยพอออกมาสมมติว่าออก แปลกๆเนาะ146เนี่ยเราก็เห็นชัดๆเนี่ยว่า146เนาะ ถ้ามา126เราก็เห็นชัดๆว่าเป็น126เนาะ เราตัดเล่นอย่างนี้ไม่ยากเลยเนาะ เราไม่ต้องว่าสลับกันไปสลับมันมาเพียงแต่เราเขียนว่า6ประตูแค่นั้นก็ได้แล้วเนาะ6กลับเนาะ นะคะไม่ยากเลยเนี่ยถ้าเราเล่น0 1 2 0 1 4 0 1 6ก็ว่ากันไป แล้วก็0 2 4 0 2 6เนี่ย แล้วก็0 4 6อะไรประมาณนี้แล้วก็1 2 4 1 2 6 2 4 6อะไรประมาณนี้ค่ะน้องๆไม่ยากเลยค่ะไม่ยากเลยเนาะ คนที่เคยเล่นเราจะไม่ยากนะคะเพราะพี่ไม่มีสถานที่เหนื่อยกับกระดาษเขียนผิดแล้วเขียนผิดอีก เลยเหนื่อยไม่อยากนั่นแล้วก็เลยเอาประมาณนี้แหละถ้า3ตัวมันจะเยอะไปน้ำก็เต็มเนาะ เต็มหน้ากระดาษเราพอดีเราก็ทำ2ชุดไปเลย ฮานอยมัดรวมแล้วก็หวยหุ้นชุดรวมนะหวยหุ้นเล่นตามนี้เลยนะ พี่เชื่อว่าต้องเข้าเนาะ ดูเอาก็แล้วกันนะคะน้องๆหรือชอบชุดนี้ก็ได้นะมี8 8จะสลับมาเล่น8 6หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ นะ หวยหุ้นมีตั้งหลายหุ้นพรุ่งนี้เนาะน้องๆค่ะ แต่ถ้าใครอยากตามนี้ก็ตามใครอยากเล่นนี้ก็เล่นเนี่ยหวยหุ้นเด่นเนี่ยต่างกันแค่2กับ3นะ จะเล่น3ก็ได้จะเล่น2ก็ได้เนี่ย ได้ทั้งนั้นเลยเนี่ยเอาตัวเด่นมาเล่นเลยจับเล่นกันเลยจับคู่กันเลยก็ได้เนี่ย นี่นะคะ2ชุดนี้นะ แต่ให้มี0มั่งก็ดีนะ เนี่ยจับคู่ เนี่ย นะก็แค่2กับนี่เล่น2 3หรือว่าอะไร2 0 0 1 0 3 0อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะที่รักทุกคน ขอให้ปังๆรวยๆนะคะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เจอเดี๋ยวเรามาลุ้นดาวีกันคืนนี้ให้ปังๆเลยเนาะ แล้วก็ไปต่อหวยหุ้นแล้วก็ฮานอยมัดรวมของเราอีกนะคะพรุ่งนี้ เจอกันค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ